เย้ อ่าลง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  ลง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 
นับแต่นี้ไปทุกท่านจะได้เห็นคู่บ่าวสาวของเรา
นั่งครับนั่งครับนั่งครับ
เยอะเลยพี่ดิว ก็มองเข้าไปเยอะเลยพี่ดิวหนังนี้
แทน ตกลง
พบพบพบอยู่ได้อ๋อจะเป็นหันกล้องหันกล้อง
ขอเชิญผู้ใหญ่ทุกคนเตรียมของ
เก็บอะไรด้วยนะเก็บไว้หมด
เจ้าบ่าวเตรียมแหวนสวมให้เจ้าสาว
เก็บของให้หมด
เวลาสมควรแล้ว
หันกล้องหันกล้องมองเห็นพบ
อ่ะอยากอยากฟังดิวปาล์มร้องเพลงคู่กันปรบมือ
วันนี้นะคะเราก็จะมา ลูกเป็นกำลังใจพี่ดิวอยู่ตรงนี้ลูกพี่ดิวร้องเพลงร้อง
พี่ดิวเดี๋ยวนี้ช่วยคอนะ
หนึ่งนาทีร้อง
พี่ดิวฮัลโหลไหม
เสียงอะไร
พี่ดิวเดี๋ยว
ช่วยปลอบใจดวงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมมันเพลงมันกลายเป็นเพลงความรักเลยเหรอ
เจ็บสัก
มีแสบ
เพราะเธอ
เดี๋ยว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 เวลาร้องต้องมองหน้ากันต้องมองหน้ากันเออเอาปาล์มมองหน้าเดียวไป
ไม่ไม่ไม่
เธอคือคนแรก
โอ้
ไม่คิดมีคนอื่น
คู่อื่นเตรียมไว้เตรียมไว้เขาบอกให้เราเป็นคู่จิ้นจะมาบ้องแบ๊กไม่ต้องเป่าใจแสบไม่ต้อง
เพราะเธอคือคนแรก ที่ฉันให้ความรัก และยังปักใจ ไม่คิดมีคนอื่น
มองหน้ามองหน้า
คนแรกที่ฉัน
ลองคู่กัน
และเพียงคนที่ฉันคิดถึง
เลย
ยกบ้านเลย
ช่วยหยิบน้ำส้ม
พี่ดิว
อ่ะให้ดิวร้องบ้างให้ดิวร้องบ้าง
เพลงอะไรวะ เพลงอะไร เพลงอะไร หนึ่งสองสามทั้งรักทั้ง
โอ้ยเดี๋ยว ทุกคนต้องเงียบนะ หนึ่งสองสาม
ทั้งรักทั้งห่วงฉันห่วงเธอมากรู้ไหม เวลาที่เราห่างไกล ฉัน
กลัวเธอ
ไม่รักกลัวเธอจะมีคนอื่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ในระหว่างเขาร้องอ่ะมึงยิ้มอะไรกันนะ
สมัยก่อนเข้าเร็วเลยสมัยก่อนเข้า
อ่ะขอบคุณดิวปา
แล้วพ่อจังเลย
สู้ละ
เพียงแต่พูดเลยดี
สู้ละ
มันแพ้ว่าเราอะ
เอ๊ะ
เอาเพลงต่อใจเต้น
ว้าทุกคนเงียบนะพี่ถ่าย TikTok ด้วยหนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดีจะกี่เดือนกี่ปีมันยังพอลงกันเลย
มองหน้า
เอาด้วยว่างว่างเวิร์ดวะ เอาเพลงดีเพลงเพลง
เพลงนี้นะ
อะไร
เอาหนึ่งสอง
เฮ้ยไปคุยกับห้องด้วย
เอาเลยเอา
หนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดี จะกี่เดือนกี่ปีมันยังคงอยู่ ไม่จำเป็นต้องสวยรู้แค่รังกันให้นานเท่านั้นพอแล้วใส่สมัยนี้โกรธกันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ เพราะต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ
กูละท้อใจ
เย้
ไหนแซบไหนแซบมีรองขี่ผู้ชายหมดเลย
สมายแป๊กไปสมายแป๊ก ป๊อกแป๊กค่ะเอ้ย อุ้ย
ดอกขีไหนวะ
เพลงนี้กองไอซิง ยับกันไหมคุ แต่งได้ยังไง
มันไก่
อันนั้นด้วยไบโพล่าอะไรนะ
อยากเป็น
โดยไม่ลังเล
โอเคเอาใหม่นะหนึ่งมองหน้ากันด้วยเวลาร้องอ่ะหนึ่งสองสาม
รักเธอคนนี้โดยไม่ลังเลรักเราพร้อมไปทั้งหัวใจ ให้เธอรู้ไว้ ว่าฉันจริงใจกับเธอ อยากขอบคุณเวลาที่ดีขอบคุณวันนี้ที่เราได้เจอ มาคบกันไหมเธอมารักกันไหมพอแล้วจำไม่ได้เราไม่ถูกกัน
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเรามีผู้ชายโฟนต้องคู่กับแป้ง แล้วให้มินนี่คู่กับเติ้ล แล้วก็ แป้งก่อนนะ ที่เจ็บเข่า
ไม่เคยฟังเลยเพลงดังตายช่วย
นี่นี่นี่คนมาหวานไม่ใช่มาด่ากันอยู่ ด่ากันเร็วเรา
จะไม่ให้หลงให้ได้ ไปเธอจะมีใครต่อไปที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเธอเธอไปแล้วเธอคือของฉันในความจริงมัน คือความตาย ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
อ่ะพอพอไป อ่ะบุ๊กเบบี้มาบุ๊กเบบี้ พบกับรายการ Take Me Out เดียม พี่เจนนี่รู้แล้ว คู่จิ้นพี่คือใคร พี่เนใครทำให้พี่เนร้องเพลงได้พี่เลี้ยงหมูกระทะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกรงใจคู่บ่าวสาวบ้าง มองหน้าด้วยละร้องอ่ะ
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ช้ำชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวานที่เกิดเป็นน้ำตายใจสลายและลงไปในทะเล
โอ้ยมันกูเป็นอากาศ อ่ะเบบี้ร้องบ้าง
อันนี้แหละเพลง
หลังก็เล่นมันอยู่กันร่องคนนะมันก็อยู่กันร่องคน
เดี๋ยวไปกิน
เอาเอาเอาไปไงอ่ะ บุ๊กบุ๊กเอาไปไงอ่ะ เอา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  เออไอ้เต้าชีเล็ก
เป็นเล่นแล้วแล้ว
เอาไป
อันนี้
โอ้ มันจูงไปมันจูงไป
มันจูงไปอ่ะ
ไอ้เจ้าว่าเราอีไทยโอ้
เอาเร็ว
เอาอย่าอย่าอย่าให้เร็ว เร็วเหงื่อไหลไปถึงง่ามปูดแล้วมั้งเนี่ย มาลงมา
นั่น
ทำทำ
เอาเบง
กลับเป็นไหมหนูก็ไม่ถูก
C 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 ก่อน C D
ลองสิ เร็ว
เฮ้ยมันมันสังเกตได้ง่ายเว้ยว่าคู่ไหนคู่จริงหรือแค่คู่จิ้น ถ้าคู่คู่จิ้นอย่างเดียวเนี่ยร้องเพลงผิดคีย์อะไรเขาจะไม่อายกันเว้ย
อายอ
บุ๊กบุ๊กเนี่ยทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงดูเหงื่อบุ๊กนี่ตั้งแต่
เอามันร้อนอากาศมันร้อน
ร้อนบ้านแกดิเอทีโอ
เย็นดีตายแล้วดิ
มีจุ๊บชายนี่
มันยิ้มยิ้มเลยพี่ยิ้มมาก ไม่ไหวแล้วยิ้ม
เย็นเย็นขอโทษนะครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวโทรหาลิลลี่ให้เดี๋ยวโทรให้ เออ
ยังค่ะคู่ใดยังไม่ร้องค่ะ
พูดอ่ะ
ถูกแล้ว เธอก็ทำเป็นมา สีหน้าแดง
ขี่ได้วะ
กี่ได้วะคำว่าอย่างอเป็นพันพรืที่เล่นมายา
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาแป้งเข้ามาเหรอ
ไม่แก้มาทำสิ
เรารักสู
เราไปดูแมวกันด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออนบอกว่าคู่นี้มองตาก็รู้ใจอยู่ อ่ะขอบคุณเบบี้โบ อ่ามา
แซ่บได้
โฟนแต่เอาโฟนโฟนแป้งก่อน สมมุติว่าแป้งเป็นซีนอ่า
ฮะ
เฮ้ยซีนซีนไปกินอะไรมาเนี่ยอวบขึ้นนะ ไปนะ
บ้านผมเขาเรียกหมูเถือนนะ
เฮ้ย
โอ้ย ทำไมแป๊กอ้วนแล้วมันไปดักบ้านมึงเหรอ
แต่ก็ขาวอ่ะ
เดี๋ยวนะกูกับอ้วนนะว่างนี้มึงไล่แผ่นนี้นะ
แต่ก็ขาวอ่ะ
เอาก็ต้นหมาผมดังมา
หยุดก่อนหยุด หยุดสุดท้ายแล้วจะฟัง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 จะอ้วนจะขาวจะเป็นเพศไหนจะผอมจะดำสุดท้ายถ้าเรา แค่เราเป็นคนดีของสังคมแค่นี้ก็พอแล้ว เฮ้ยทำไมมันคู่จริงแล้วเหรอหรือว่าไงเอ้ย
อุ้ย แต่แป้งแต่แป้งชอบโฟนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ โฟนสมมุติว่าแป้งเป็นซีน
ใช่แป้ง
ส่วนแป้งสมมุติว่าโฟนคือ เจ้าบ่าวเอ
หน้าตาเหมือนเจ้าสัว
โอ้โห
สมมติว่าเป็นใครเปล่า
แป้งคิดว่าโฟนเป็นคนที่คาสายอยู่ทุกวัน
นรกนรกนะแป้ง
มีหัวใจสีขาวเปล่า
แป้งของคนเป็นนะ
แป้งแป้งต้องคนกับเรา
ได้ก็
พี่ซีนเด็กหมูไม่ต้องกลัวเลย
ยกคนให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายกับ
เออเอ้ยคู่จริงหรือเปล่า เป็นคู่จริงที่ปกปิดมานาน
บูลลี่มากเลย
เอาพี่ร้องเพลงอะไรพี่อยากร้องเพลงอะไร
ไม่ไม่เราจะไม่บุหรี่กัน
บูลลี่ เฮ้ยบูลลี่ เฮ้ย
มีอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อีทาร้อยครั้ง
บวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แสบกับไดเนี่ยขนาดยังไม่ได้เข้ากล้องเนี่ยไปยืนใกล้กันทำไมเนี่ยฮะ
เล่นแล้ว
หมุดผ้าหมานกูคาดไม่เร็วเนอะ
เพื่อนแต่พอขึ้น
เขาไม่รับเขาไม่รู้
อ๋อเจ้าฉลามสีฟ้าน่ะตันตะวันสีเหลือง ไม่ไม่ปกเพชรนั้น
มีคน
ขี่ดับเบิลยูไง
ครับ
แน่นอน
หรือว่าเธอมีคนใหม่หรือว่าเธอแอบมีใครมีคนที่คอยใส่ใจจนลืมไปแล้วคนที่เคยดูแล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่พี่ซี
ว่าเธอนั้นมีคนใหม่
พี่ซิน ทำอะไรมา มาโอเคขี่ขี่ขี่ได้เลย
ร้องไปเลยไหม
โอ้ยสายตาโฟนสายตาโฟน
สายตาโฟนยังไง
สายตาเอ๋หรือเปล่า
เคยดูแลคนเดิมๆที่เธอยังเคย take care
ขี่
มีที่ขาวหัวใจเปล่า
ทำไมเรามีปัญหากับคีย์มากมายว่าเวลาร้องเพลง
มีหัวใจที่ขาวเปล่า
สะพาน
ยิงเตะกี่กี่ยาหรือว่าเธอนั้นมีคนใหม่หรือว่าเธอแอบมีใครมีคนที่คอยใส่ใจจะลืมไปแล้วคนที่เคยดูแลคนเดิมๆที่เคยให้เธอ take care ยังจำมันได้ไหม ว่ารักมันเรามันเรามันเฉยมันเฉยมันใช่
ว่านอน
เรียกแต่งกงรักแล้วอ่ะ มันรู้นะ
อ่ะขอบคุณ อ่ะไดแสบไดแสบ ฉลามโอ้ยดูนะฉลามสีฟ้าส่วนทานตะวันสีเหลือง
ฉลามกับทานตะวันบอกกันเป็นงู
โอ้โหมีคนที่ไหนนี่
เพลงอะไร
เพลงอะไรกันก็ได้
อะไร
เฮ้ยเราเรามาสังเกตกันว่าแค่จิ้นหรือจริงดีกว่าอ่ะให้เขาคุยกันสองคนเราแอบฟังอย่างเดียว หนึ่งสองสาม
ปโลปโลปโลโปโป
โอ้
เพลงอย่างก็ได้
เพลงอะไรวะ
วะอุ้ยเพลงอะไรวะ เฮ้ยเพลงอะไรวะ เหมือนปกปิด
เอ้า
รักเราเว้ย
เลยรักเว้ย
เธอเป็นดาวฉันเป็นดินลง
เอ้ย
และฉันแต่ดอกฟ้ายังน้มลงมาโดยที่ไม่รังเกียจกันขอบคุณเธอจริงๆวันนี้ที่เธอให้โอกาสฉันรักของฉันเปรียบดังคุณเขาทะเลที่มันกว้างใหญ่แม้ว่ามันจะเหนื่อยจะนานจะผ่าน
อยากให้ทุกคนดูหลังกล้องมากเลย
ยังคงรักและซื่อสัตย์จากวันนี้จนวันตายฟ้าดินยังเป็นพยานจะรักแค่เธอจนชีพมาลอย
เออ ลองฟังเนเจน
ให้พี่เนเหรอ
เอิร์ดนะเราอะ โอ้ยว่ากูละนึง
อ่าได้มาได้
เอา
เอ้ยว่าจริง
ของฉันฉันหมดใจ
เออ
โอ้ยสองหมื่นแปดแล้ว
ขอสัญญาว่านับจากนี้ จะจงรักภักดี
มีพอได้อยู่คู่เดียว
ให้คนอย่างฉัน
เย้ คู่สุดท้ายไตเติ้ลมีน
ทุกคนอย่าแซวนะคะทุกคนอย่าแซว
ไม่เดี๋ยวเราต้องสังเกตว่าแค่จริงหรือว่าจริงจริงจริง
จริง
เอาเป็นว่ารอบนี้พี่ขอทุกคนเงียบพี่อยากฟังดูว่ามันมาสไตล์ไหน
อย่าแซวนะทุกคนอย่าแซวจุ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 
แปลว่าเหรอ
ตันดีกีตาร์
ยายามินรู้เหรอว่าเต้นดีไม่เป็น
เคยเห็นดิ
อ๋อ
อย่าแซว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 
เดี๋ยวกูบอกว่าอย่าแซวแต่กูนี่ไม่ไหวเลย
เริ่ม
แค่แค่จิ้นใช่ไหม
แค่จุดจิ้น
อ่ะไหนลองมองหน้ากันนี่ว่าแค่จิ้นหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
ทุกคนไม่มีสังเกต
เอ๊ะทำไมอ่ะทำไมเต้นเขินอ่ะ นาเปลเลยตีตีเอามองหน้ากันใหม่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวต้นเวลาก้อนมันกลการก้องเลย
หน้าแดงหน้าแดง นี่พี่
ข้าดุกดิกอะ
อ่าร้องมาร้องมา
ปากอยู่ไหน
ว่า
ให้เต้นร้องคนเดียวนะ
คู่กันดีกว่า มองหน้าด้วยนะ พี่อยากรู้ว่าจริงจริงหรือจริงจิ้น
จริงจริงไม่ทันเลย
พี่บอกว่าจริงหรือจริง
ชิน
จริง ฮะ ว่ะทุกคนต้องเงียบนะ
ไอ้ ไอ้
ใจอย่างนี้มันอย่างนี้
เอาไหม ต้องเป็นที่สามด้วยเว้ย ปุ๊บส่งมาไหม ไอเอาหัวใจส่งไปถึงอาย ความหมายสุดท้ายก็ตีกลับ ปลายทางบ่ยอม
ทำไมมันหวานจังดูหน้ามินนี่นะบอกไม่เขินตอนนี้แดงมาก
น้องบ่หันมองของที่บ่ได้สั่งแนมความผิดหวังส่งอาย อยู่ที่บ่ว่าดีแสดง เขา
ตายไปเลยโย่ ไม่รู้ว่าจินหรือจิ้น
ของที่บ่ได้สั่งแนบความผิดหวังส่งให้คืนทันที อยู่ดีบ่ว่าดีเสนอ ไปนั่งเขา
เอาเป็นว่าให้คนดูตัดสินดีกว่าว่าจริงหรือจิ้นดีไหม อ่าขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะคอหาคุณลิลลี่กัน
เย้
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าฟลุ๊กเนี่ย เขาจะร้องเพลงอะไร
แต่เลย
ไม่อยากกิน ทำไมดี
อะไรเอาลักกี้มานี่ดี
ทำไมทำไม
ฮะ
ไอ้ทุ่มเททุก
มันเป็นอะไรเหรอ
มันไม่ใช่ถุงขยะเนี่ยยังกินได้อยู่เอามาทิ้ง
ยี่สิบสิบแล้วคุณพี่
เอามาทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งครับ
มันไม่ใช่ถังขยะที่เอามาทิ้งกันเนี่ยมันหมดแล้วถึงเอามาใส่
ทำไมลิลลี่ไม่รับหรือว่าลิลลี่มีคนอื่นหรือเปล่า
อ้าว
หรือว่าเธอมีคนใหม่หรือว่าเธอแอบมีทำไมทำไมทำไมอ๋อหรือว่าตกปืนไป
ก็รู้
โอ้
ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
หน้าก็ได้ดื้อจัง
ไม่เป็นไรผมอย่าร้องไห้ ลูกผู้ชาย
ใจ
เคยว่าผมกินแล้วนอนลกเลยแล้ว
ลมไม้ลมเจ้านั้น
เตรียมเพลงไว้เตรียมเพลงไว้
เจอ
คนที่คอย
การขอคุยกับลิลลี่หน่อย ขอขอดูหน้าลิลลี่หน่อย
นอนอยู่
อุ้ยงั้นเอาเอาเอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆหน้าน้องตอนหลับนี่แหละ
หาปลาคุย
แล้วแล้ว
อ่าทุกคนเงียบนะแล้วก็ให้ฟลุกร้องเพลงเนาะ
โอ้ยลองเป็นกล่อง
กันปิดกล้องแล้วนั่น
ห่างไกลกันต่างหลายโล
ไอ้ยา
ทำได้ก็แค่โทรหา
ลิลลี่หลับจริงๆนะ
อยากสบตาทุกนาที ใกล้จะได้ละบายปริญญา ให้คอยท่าอยู่ห้าปี สุดท้ายก็ยังไม่ได้ดี กลางตายกับตัว โยบ้านเรา
โอ้ อย่าเสียงดังเพราะ ว่าลิลลี่หลับอยู่เพราะว่าน้องถ่ายหนังเหนื่อย นะโอ้ยดูสิขนาดนอนหลับยังมีคนร้องเพลงกล่อมเลยอะ
ถ่ายหนังเหนื่อยไหมครับ
ไอ้เต้าบ้าไอ้เต้าบ้า
มีคู่มีคู่แปลวนี้แปลวนี้
เรียบร้อย อุ้ย
นี่ไหม
ครบแล้วครบแล้วทุกคนตอนนี้สองหมื่นเก้าเลยอ่ะ
เจ๊ต้องมาร้องด้วยครับเพลงหนึ่งครับ
ไม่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 พี่เน
พี่นี่พี่นี่ลงไปยิบกับพี่นี่
เอาเป็นว่าพี่เนพูดได้ก็ถือว่าบุญมากแล้วทุกคน
ไม่ครับผมว่าเจ๊ต้องมาร้องสักเพลงหนึ่งครับ
ไม่ไม่พี่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ กรี๊ดพี่วามบอก
กรี๊ดก่อน
แล้วแพลวใครอะแพลวอะ
กรี๊ด อุ้ยจิ้นไง
เอ้าแพลวไง
แพลโฟนไง
คนเหลา
แพลวแป๊ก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 
ว่าตัวอะไรวะ ฮะ
ทำไมแป๊กอะดีแล้วเออ
เอ๊ะ
อ๋อแพลวหมีไง
ฮะ
แพลวมี่
แพ้ก็แบบ
อ๋อทุกคนมาลามาลาเร็วสามหมื่นคนดูพอดีเลย
ทำไมไม่บอกมา
ทำไมตอนตอนอยู่มันไม่ขนาดนี้ เพลงนกกระเต
เปล
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สุลา
แพ้ว่า
อ้าวน้องเข้าไปไม่ได้อ้วนเหรอ
นั่นแม้ว่าเรา
พี่ไม่พี่ไม่น้องอ้วนน้องเข้าไปไม่ได้ ภาพเธอยืน
อ่ะ
ยื
คนละเพลงเลย
นโบก
แบ็คเด้งไปนู่น
อุปากอุปาก ไม่เมื่อกี้ตอนเข้ามาครับ
ต้องเพลงต้องเพลงก่อนไปต้องเพลง
อ่าไม่ยิน
เอาไป
เพลงอะไรวะ เข้ามา
ภาพเธอยืน
เอา เพลงเราเล่นได้ทุกเพลงเลยอ่ะ ฮะ ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา
เธอบอกอย่าบ่นว่า
ว่าให้หน้าหนาวเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึง ตาคอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยมาจน วันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนั้น ฟ้าและมนดาว ช่วยดูแลเธอที
Oh yeah come on come on
บ๊ายบาย
ปีใหม่นะครับผม